อันนี้เราตั้งอินเวอร์เตอร์อยู่ที่ความเร็วอยู่ที่ 18 เฮิรตซ์นะครับ ถ้าเราจะเพิ่มความเร็วก็คือสามารถปรับที่ volume ตัวนี้ ครับ ผมเพิ่มขึ้นเป็น step ที่ 2 ก็คือ 28 แล้วกัน นะครับ แล้วก็กดเซต ความเร็วมอเตอร์จะเปลี่ยนไป จะเพิ่มขึ้นไปอีกเป็น 28 เฮิรตซ์ นะครับ สูงสุดตัวนี้ได้ถึง 50 เฮิรตซ์เดี๋ยวลองปรับที่ 50 นะครับ เซตครับ ความเร็วสูงสุด 50 เฮิรตซ์ ปิดการใช้งาน